รายการนี้คือรายการในการรับชมสามารถรับชมได้ทุกวัย มาแล้วมาแล้วครับ มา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 กินต้มยำปลานิลนำกันเด้อครับนี่ จัดจานจัดจานเลยสีสัน ถูกปากถูกลิ้น ว้าย จวดจวดเลย มื้อนี้แซ่บอีหลีอีหลอ มาหลังจากกินอิ่มกินเต็มต้มยำปลานิล รสจัดจ้านจัดจ้านเนี่ย ก็มาเดินชมสวนผักสวนครัวสักหน่อยเนาะเดินให้ย่อยอาหาร นี่ บรรยากาศสวนครัวข้างบ้าน นี่ก็ต้นกระถินต้นกระถิน หรือต้นผักเกษตรเนาะบ้านผมเรียกนี่เนาะกำลังเป็นหน่วยพอดีพอดีเลยนี่ หน่วยกำลังอ่อนๆเนาะนี่หน่วยแก่ก็มีนี่นี่นี่ โอ้แต่ว่าเอาไปกินก็ ส้มตำเนาะส้มตำปลาแดกปลาร้าส้มตำปูนี่ก็ โอ้เข้ากันดีเด้นี่เป็นดอกกะ ก็มีครับนี่เดี๋ยวก็จะออกฟักออก หน่วย น้อยๆออกมาพอได้กินเนาะ นี่ก็หน่วยแก่ๆนี่ก็เอาไป โรยเขาเนาะแกะเอาเม็ด ผักเกษตรนี่ไปโรยเขา ว้ายกินก็ พริกป่นเนาะก็ พริกผงก็ได้พริกผงแจ่วพริกผงนี่เข้ากันดี นู่นแล้ว ก็มีไว้อยู่ไว้กินตามแบบบ้านๆเฮานี่เลยครับนี่ หัวตะคงหัวตะไคร้ ต้นมะกงต้นมะกรูด ก็ไว้มีไว้ปลูกไว้เนาะปลูกเอาไว้อยู่ไว้กิน ง่ายๆตามแบบพอเพียงวิถีบ้านๆเฮา นี่ก็ต้นมะละกอก็หน่วยดกหน่วยหลายอยู่นะ อ้าแต่เอามาตำแต่ มะละกอเนี่ยมะละกอต้นเนี่ย ที่เอามาปลูกนี่ก็ ก็บ่ได้ปลูกหรอกครับคือว่า ไปซื้อเข้ามาก่อนเนาะที่แรกนะไปซื้อเข้ามากะเอาเม็ดมาหว่านไว้เขาก็เกิดเอง แต่เส้นนี่เอาไปตำส้มนี่เส้นกรอบมากเลยนี่ ทำตำส้มนี่โอ้ยเคี่ยวกรอบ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 เข้ากันมาก นี่ครับหนานผัก แต่ก็ยังบ่ได้ทำหนานปลูกใหม่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วง คล้ายๆกับฝนตกบ่อย ทำหนานปลูกหว่านเม็ดปลูกผักไปนี่ ผักเขาก็จิบ่งอกบ่งามเท่าไรเนาะ ก็เอาไว้รอระยะเวลาให้เหมาะสมจักหน่อย ก็จิมาทำหนานปลูกผักสวนครัวเอาไว้อยู่ไว้กินคือเก่าแหละครับนี่ ถ้าพี่น้องเขา ทำกับข้าวก็มาแบ่งปันเขามาขอไปทำอยู่ทำกินเนาะ แบบอาหารเมนูบ้านๆเฮาเฮาก็แบ่งปันกันไปเป็นน้ำใจให้กัน ครับจะได้อยู่ เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันดูแลกันบ้างบางที นี่ก็เป็น ไมตรี ไมตรีที่ดีที่มีต่อกันตามแบบวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาในแถบชนบท ปลาสายเป มื้อนี้ก็พาชมมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ตามแบบวิถีความเป็นอยู่บ้านๆของเฮา ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมเนาะ ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีความสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ใน ที่ต้องการเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ จาก ปลาสายเป